เอาสมนึกสวัสดีครับสมนึกสวัสดีนะครับสมนึก สวัสดีครับพี่รัตเอากบมาต้ม ขึ้นมาต้มนะครับจากสมนึกนะครับมาเอามาเอาบักลามาเอามาเอา ทั้งยโสเคยมาบ่ทั้งยโสอย่างเงี้ย สบายดีสมนึกนะครับจากคุณแอดนะครับสมนึกสมนึกนะครับจากพี่แบงค์นะครับ ทักทายพี่ๆทุกท่านรอบห้องนะครับจากสมนึกนะครับ สมนึกวันนี้ แม่บ้านทำอะไรให้กินเนาะสมนึกเนาะ แม่บ้านทำกับข้าวอะไรให้กินเนาะวันนี้คุณสมนึก หรือว่าน้องสมนึกของเรานะครับ หน้าหนาวนี่มืดไปหน้าหนาวนี่บ่คือหน้าร้อนหน้าร้อนนี่มันจะ ขนาดหกโมงแลงนี่ตะเว็นยังบ่ทันตกดินนะครับ ตามผมสิสังเกตเบิ่งเนาะ แค่นี้ก่อนสิไป เส้นเบียร์ก่อน <laughs> กินทั้งเบียร์ทั้งเหล้าขาวตีเยอะเนี่ยเอาเอาขอบคุณหลายๆเด้อมารวยเด้อขอบคุณหลายๆครับ หนุ่มรูปหล่อจากเมืองสุรินทร์นะครับ คุณแตนดีจ้านะครับจากคุณทัน จากคุณนัชชานะครับ คุณแอดก็อีโมจิอีโมจิมาให้นะครับขอบคุณคุณแอดนะครับ สวัสดีค่ะคุณนัชชานะครับจากคุณปองนะครับมารวยดีจ้านะครับจากคุณนัชชานะครับมารวยคุณไปแล้วจะไปเส้นเบียร์พะนะ นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์หัวใจพลังบวกกับเป็ดน้อย ไวไฟ มานะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเก้าล้านดวงตานะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณคุณแตนมากๆนะครับขอบคุณคุณแอดด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆมากๆนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณนัชชาขอบคุณคุณแตนขอบคุณคุณสมใจหรือว่าแอดมินของผมนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะครับขอบคุณคุณมารวยด้วยนะครับขอบคุณน้องสมนึกด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณน้องปอมแปมด้วยหมดแล้วเด้อนะครับจากคุณแอดผมนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลงเวทีแล้วเอิญเนเดอร์นะครับ เอาสิลงจังหน่อยละอีก อีกสามนาทีสิลงปอมแปม อีกสามนาทีอายสิลงแล้ว นะครับขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพี่แบงค์ขอบคุณน้องปอมแปม ขอบคุณคุณปองนะครับขอบคุณคุณนัชชานะครับ ขอบคุณน้องสมนึก ขอบคุณคุณมารวยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ แม่ออนขอบคุณยายจันนะครับขอบคุณลุงโมดนะครับขอบคุณแม่นกนะครับหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณสมใจนะครับแอดมินของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอเคนะครับผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับนอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับ เจ้าบ้านเสียงสื่อขี้มูกเจ้าบ่อนั่น บ่แมนบ่แมนเสียงกบมันทอง ฮ่าฮ่าฮ่านะครับโอเคผมลงไลฟ์ก่อนนะครับนอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายนะครับไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับ